สวัสดีครับ Versus Bosch Car Service ครับ คันนี้ก็จะเป็นรถตู้ครับ ติด NGV มาครับ ซึ่ง NGV ตอนนี้ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยสะดวกกันในการเติมครับ ลูกค้าก็เลยเปลี่ยนมาใช้ LPG ครับก็เข้ามาที่เราเราก็มีโปรโมชั่นครับสำหรับรถตู้โดยสารครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่น ก็คือเราถอดอุปกรณ์ NGV ออกให้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ติดตั้งชุดประหยัดให้ครับ ในชุดประหยัดเนี่ยครับก็สามารถใช้ได้ดีกับเครื่องเบนซิน 2.7 ก็คือเครื่อง 2TR ของ Toyota ครับ ในชุดโปรโมชั่นที่เรานำเสนอเนี่ยครับก็จะประกอบไปด้วย1ครับก็คือตัว digitronic ครับ ครับก็ digitronic นี่ก็เป็นของผลิตภัณฑ์ของอิตาลีอยู่แล้วครับ แล้วก็ หัวฉีดก็จะเป็นของ Vortex ครับ แล้วก็จะมีหม้อต้มครับ ครับก็จะเป็นของโทมาเซโต ครับผม ในส่วน การเดินสายเนี่ยครับของเราเนี่ยเราจะใช้วิธีตัดที่หน้าปลั๊กกล่องเลยครับในการ เชื่อมต่อสายไฟ ครับ แล้วก็การเดินท่อร้อยสายเขียนว่าท่อร้อยสายเนี่ยครับเราเดินจากด้านในตรงนี้ครับก็จะเป็นท่อโปโลครับแล้วก็ พันทับด้วยเทปสายไฟ 3M อีกครั้งหนึ่งครับเพราะเทปพันสายไฟ 3M เนี่ยครับ มีความสามารถในการป้องกันฉนวนได้ดี ครับ ในส่วนของ สิ่งเพิ่มเติมก็คือ คันนี้ครับลูกค้าเนี่ยครับใส่กล่อง ตัวที่ปลั๊ก OBD มาเพื่อช่วยให้การขับเนี่ยครับลื่นขึ้น แต่ว่าเราก็เลยนำเสนอลูกค้าไปครับในการที่จะติดตั้งแก๊ส LPG และได้กำลังที่ดีเวลาขึ้นเขาเนี่ยครับขึ้นภูเขาเพราะว่าทางภาคใต้เนี่ยภูเขาจะเยอะ เราก็เลยนำเสนอ รีแมป กล่อง ECU ของรถครับซึ่งการรีแมปของเราเนี่ยครับก็จะทำให้คันเร่งเนี่ยครับเบาขึ้นที่สำคัญก็คือเราปรับองศาจุดระเบิดให้เหมาะกับการใช้แก๊ส LPG เพราะว่าน้ำมันที่เราใช้ที่บ้านเราเนี่ยครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีออกเทน 91 95 แต่ว่าออกเทนของ LPG นะครับอยู่ที่ 120 ถ้าหากเราปรับ การจุดระเบิดให้เหมาะกับออกเทนที่ 120 เนี่ยครับ จะทำให้การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยครับประหยัดขึ้น 1 แล้วก็ 2 ก็คือรถมีกำลังเพิ่มขึ้น 3 ก็คือลูกค้าขับทางไกลเนี่ยครับจะไม่เหนื่อยครับเพราะว่ามันจะให้กำลัง torque ที่ดี ครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิค อีกส่วนหนึ่งที่ทางเรามีบริการเพิ่มเติมให้กับลูกค้านอกจากการติดตั้ง NGV ที่เป็นมาตรฐานแล้วครับ ในส่วนของคันนี้ก็คือจะมีถังครับเดี๋ยวเรามาดูถังกัน ครับถังที่ใช้ก็จะเป็นถัง 64 ลิตร เพราะว่าเราได้ถอดตัวชุด NGV ออกครับแล้วก็ใส่ถังตัว 64 ลิตรเข้าไปแทนครับ ถังก็จะเป็นถังของ Magnet ครับ วาล์วก็จะเป็นของ Energy Reform ครับ คันนี้ก็รอเก็บรายละเอียดงานครับก็น่าจะเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการจูนกันครับว่าจูนอย่างไร ถึงจะ ทำให้รถเนี่ยครับมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยการจูนเนี่ยครับจะเป็นการจูนเทคนิคจากอิตาลีเลยครับเพราะว่า digitronic ก็จะเป็นของอิตาลีเหมือนกันเราก็ได้รับการเรียนรู้จาก ผู้อบรมที่เป็นชาวอิตาลีครับ ขอบคุณครับ